เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ครับก็ตามคลิปเลยนะแหมวันนี้เราจะมาสอนลงสูทแก๊งกันนะครับ ชุดแก๊งกันโอ้สุดยอดนี่ตอนแรกว่าจะไม่ทำนะวันนี้ขี้เกียจเนี่ย <laughs> ขี้เกียจมา2 วันแล้ว3 วันแล้วเนี่ยแต่วันนี้ต้องทำหน่อยแล้วกันแบบเดี๋ยวคนดูหายหมดเลยไงเฮ้ยอย่างนี้ต้องจัดสักดอกไฮด้าซะด้วยเฮ้ยเลเซอร์ด้วยชิปอ้าวเออช่างเถอะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงชุดกันเลยไปเลย อันนี้ผมเบื่อชุดเลมอนนะไงผมไม่อยากลงชุดอื่นมันก็เลยแบบไปขอพี่ที่อยู่ใน FiveM นะว่าพี่ครับขอลิงก์สูทนะครับผมจะไปทำออฟไลน์ครับผม <laughs> แล้วไปขายต่อฟรี โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่สูทกันเลยเจอกันโอเคครับผมโอ้โห <laughs> โอเคครับถ้าเห็นหน้าจอโลกนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะผมขี้เกียจจัดนะครับมันเป็นอย่างนี้แหละโลกนี้แหละ <coughs> โอเคขั้นตอนแรกนะให้เราเข้าไปที่ OpenIV นะครับผม <coughs> แล้วก็กด Windows เข้ามา แล้วก็ระหว่างที่เรานี่เราก็เอาอันนี้ไปครับนี่ลิงก์อันนี้ไปผมจะวางไว้แปะไว้ใต้ description นะครับเอาไปแล้วเลือกตรง JBIB นะครับแล้วเลื่อนมาหาคำว่า MP MPP mode นี่ครับให้เป็นอันนี้นะหรืออยากที่เป็นอันอื่นก็ได้นะผมอันนี้เป็นสูตรที่ทุกคนแบบเป็นสูตรนิยมนะสูตรยอดนิยมพวกเนี้ยจะเป็นแบบสูตรปิดแบบอ้วนๆนิดนึงแล้วก็แบบอันนี้แบบดูผอมแบบอ้วนๆแบบผอมๆนิดนึงเรียกว่าอะไรอย่างเนี้ยผมใช้สูตรนี้ตอนนี้อันนี้เป็นสูตรเปิดอันนี้สูตรปิดนะครับนี่สุดเท่นี่ผมจะใช้สูตรนี้นะครับนี่ให้เราก๊อปถึงแค่ตรงนี้นะผมแล้วก็กด copy มาแล้วก็เปิด OpenIV ครับผมปุ๊บหลังจากที่เราเข้ามาใน OpenIV ปุ๊บเราก็กด edit mode ใช่ไหมแล้วกดวางตรงนี้ไปครับปุ๊บแล้วกดค้นหา รอสักแป๊บหนึ่งให้ประมวลผลโอเคครับหลังจากที่เรารอปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นไฟล์อย่างนี้ให้นะครับผมกดเข้าไปเลยชึบอันนี้เป็นเมลนะครับเป็นผู้ชายดีสูผู้ชายกดไปเลยโอเคถึงหน้านี้ปุ๊บให้เราครับลองเลื่อนมาดูนะครับว่าสูตรที่เราจะลงมันตรงกับตัวนี้หรือเปล่าเมื่อกี้สูตรที่ผมใส่เป็นสูตรมะนาวนะสูตรเลมอนเนดดูซิใช่ครับนี่เป็นเลมอนเนดให้เรานะครับทำการเปลี่ยนในการกด replace อ่านผิดขออภัยครับเพราะภาษาอังกฤษคำตอบเดิมไปแล้วแล้วก็ให้เราหาสูตรที่เราจะใส่นะครับของผมจะเป็นสูตรนี้กันครับครับผมอันนี้ผมเป็นเสื้อนะอันนี้ผมเป็นเสื้อแล้วก็ส่วนกางเกงจะอยู่ขอเปิดลืมกางเกงจะเป็นอันนี้นะครับนี่ โลโวโลโว ลองดูซิ อ้าว อ๋ออยู่นี่ลืม นี่ครับกางเกงเป็นอันนี้ผมก็จะกดมาแล้วก็กดอันนี้ปึ๊บ โอเคก็จะเป็นดำๆครับกางเกงผมเป็นสีดำ โอเค แค่นี้ผมนี่เป็นการลงสูตรที่แบบเสร็จสมบูรณ์แบบ easy ภายในกี่นาทีนะครับผม โอเคถ้าไม่เชื่อเราไปดูในเกมกันเลยว่าติดหรือเปล่าไปเลย
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
โอเคหลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วให้เราลอง test ดูนะครับผม โอ้ ที่เห็นแบบรถแบบเป็นแบบเงาแบบนี้ไม่ต้องสังเกตไม่ต้อง ทำหน้าตกใจนะเพราะว่ามันผมลง mod ไป <laughs> เมื่อกี้เลย หลังจากที่ ลง mod แล้วเสร็จปุ๊บผมก็ทำคลิปเลยนะโอเคลองเริ่มไปนิดนึง ให้เราทำการกด F11 ขึ้นมานะครับสำหรับใครที่มีโปรแกรมนี้นะครับผมจะกดได้แปลให้ดูอีกครั้งนะครับถ้าเกิดใครไม่มี F11 นะ โอเค กดอันนี้ครับผมแล้วก็เลือกเมล ขอใส่ผมแป๊บนึง โอเคอันนี้ก็พอได้ แล้วก็ให้เราเลือกมาตรง top นะครับนี่กดเลื่อนไปดู ชึบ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  สูตรที่เราลงมานะมันจะ ทับกันกับสูตรที่เราไม่ลงนะครับ <laughs> อะไรกูเนี่ย โอเคครับ สูตรที่เราลงมามันอยู่ประมาณ เบอร์31นะถ้าเกิดลงสูตรตามผมนะ นี่ครับประมาณนี้30นี่ อันนี้เป็นเลมอนแบบปิด เอ้ยเมื่อกี้ผมลงมาปิดไปไม่ใช่เหรอ ฮัลโหล รู้สึกผมจะผิดพลาด แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ายังไงเราก็ได้มาละนี่จังเท่ สูตรกางเกงกางเกงกางเกง กางเกง ชึบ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  นี่ครับกางเกงได้ละสุดเท่ รองเท้านี่กันโอเค แล้วก็เราลองซ่อมเสื้อดูนะมันจะเข้ากันหรือเปล่า เพราะว่าผมต้องเปลี่ยนแล้วว่ะรู้สึกไอ้สูทที่ผมใส่ก่อน ตัวไอ้ตอนที่ผมเป็นเลมอนเนต มันอ้วนเกินไปผมจะใส่สูทนี้แหละเท่ดี โอเคครับ ไหนนะไหนนะชึบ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  แล้วก็เสื้อ เนี่ยเป็นอะไรประมาณนี้ครับ โอ้โหแต่งเป็นสูตรบ่อยไม่ได้เหี้ย โอเคครับนี่ ถ้าใครลงได้ก็บอกผมนะผมไปตอบคอมเมนต์ให้ข้างล่างนะครับผมนี่อย่างเท่ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าอยากทำคลิปสอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยกดกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าเจอกัน